ตาศึกเต็มหลอดเลยครับ ปิดตาด้วยทุกคน อู้เต็มเลยอู้ อู้ สุดยอดครับ อู้ นานๆจะได้แบบนี้ โอ้ สุดยอดสุดยอด สวัสดี เอฟ ซี อเมริกาครับสวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจนะฮะ ก็วันนี้อยู่กับผจญภัยบ้านนอกเหมือนเดิมทุกคนพามาหาผึ้งหามิ้ม ในป่าปาล์มครับนี่ครับ เป็นป่ารกร้างที่ไม่มีใครมา ดูแลนะครับผมก็จะมีรอยคนเดินมาหาอะไรอยู่แล้วก็มีรอยรถครับผม ก็มาหาผึ้งเหมือนเดิมแต่ว่าลมมันแรงนี่ครับทุกคนลมแรงแล้วก็ อากาศค่อนข้างจะหนาวผึ้งคงไม่ออกหากินครับก็เลยเดินหามิ้มเอานะครับเผื่อเจอรังผึ้งด้วยตอนนี้ก็เดินมาสักพักใหญ่ทุกคน มาเจอรังแรกครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับผมรังเบลเลอร์เลยทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ครับทุกคน หัวน้ำหวานอุ้มขึ้นมาอยู่นะเดี๋ยวเอา ควันใส่เข้าไปครับ โอ้รังสวยทุกคน เฮ้ยน้ำหวานน้ำหวาน เฮ้ยโอ้โหน้ำหวานเต็ม โอ้โห โอ้สุดยอดเลยครับทุกคน น้ำหวานเต็มหัวเลยครับ โอ้โหหวานอีกแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่โฟกัสครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ โอ้ถ่ายทำลำบากครับคนเดียวฮะ นี่ครับ โอ้แม่เจ้าเต็มเอียดเลยครับเหลืองอ๋อยเลย ขอตัดสักครู่ฮะเดี๋ยวมาเจอข้างนอกครับ โอ้สวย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  ทุกคนครับนี่คือหัวน้ำหวานครับ เต็มตาศึกเต็มหลอดเลยครับ ปิดตาด้วยทุกคน โอ้โห นี่ครับ สวยมากปัญหาคือรังผมจะทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวหาวิธีแขวนเอาครับโอเค ขออันนี้แป๊บนึงเก็บแพ็คแป๊บนึงครับ โอ้รังที่สองครับรังใหญ่ครับ โอ้กว่าจะเจอครับทุกคน หานานมาก โอ้รังใหญ่ไปเลยทุกคน น้ำหวานนูนขึ้นมาเลยครับ ขอเวลาสักครู่ ไปหวานมาแล้ว น้ำหวานเป็นยังไงน้ำหวานเป็นยังไง เฮ้ย ปิดตาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้แต่รังนี้รังเก่าครับ เฮ้ยทุกคนปิดตาอีกแล้ว โอ้โหเดี๋ยวนะ ขอเคลียร์พื้นที่สักครู่ โอ้นี่ครับ โอ้ปิดตายแล้วทุกคน เฮ้ยบัง สุดยอด โอเค ขอตัดครับ <laughs> ผมลืมให้ดูน้ำหวาน นี่ครับทุกคนแพ็คเรียบร้อย ใส่ถุงใหม่ถุงสะอาดนะครับ โอ้ ผมมีน้ำหวานอยู่แจ๋วเลยครับ หาต่อครับ เจอไซส์ใหญ่อีกแล้วครับทุน เบอร์เรอเลยครับ โอ้ยกิ่งบางนี่ฮะ โอ้โหดูหัวน้ำหวานครับ นูนขึ้นมาเยอะเลยครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะใหญ่ขนาดไหน มีน้ำหวานหรือเปล่าครับไป ขอลงควันแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห หัวน้ำหวานเบลอเลยส่วนแต่น้ำหวานไม่มีสักนิดเลยครับ โอ้เสียดายครับสาเจอได้รังใหญ่ด้วยทุกคน โอเคผมปล่อยไว้ดีกว่าครับไม่เอาฮะ เผื่อโอกาสนั้นเขาจะใส่น้ำหวานให้นะครับอากาศมันหนาวเลยทุกคนนี้ไม่ออกหา หากินนะครับ เกาะอยู่แต่รังว้า เก่งก็ไม่มีบินตัวบินเข้าบินออกนะครับ รังที่สี่ครับทุกคน ก็มีตัวออกหากินอยู่นะ โอ้ ลมแรงนี่ทุก มีตัวออกหากินอยู่ทุกคน โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าหัวน้ำหวานจะเป็นยังไงครับ รอสักครู่ โอ้ปิดตาครับทุกคน สุดยอดฮะ โอ้ตาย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 รังเล็กนิดเดียวแต่ว่า โอ้น้ำหวานครับ สุดยอดครับอ่ะขอตัดแป๊บนึงครับ แช่ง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  นี่ครับผม แจ๋วครับรังที่ สี่นะครับผมโอเค ไปครับ รังที่ห้าครับผม เริ่มเลยทุกคนโอ้วันนี้ไม่เจอแต่รังเริ่มเริ่ม โอ้สวยๆครับ ขอลงควันแป๊บนึงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนงานเข้างานเข้า อย่าบอกนะ ว่าไม่มีน้ำหวาน อย่าบอกนะว่าไม่มีน้ำหวาน โอเคมาเคลียร์ดูครับ ชึบโอ้โห เฮ้ยมีทุกคน มีอยู่มีอยู่ นึกว่าไม่มีน้ำหวานเลยมีอยู่ครับพอมีอยู่ครับไป ลุยครับ เฮ้ยนึกว่านึกว่าอดแล้ว นี่คือน้ำหวานเขานะครับ ไม่ ไม่ถึงครึ่งนึงแต่ก็พอมีอยู่ครับ พอได้ เติมส่วนที่ขาดหายอยู่ครับไปไปต่อครับ รังที่หกครับ แต่ดูเหมือนน้ำหวานยังไม่โตนะทุกคนดูโผล่มานิดเดียวเดี๋ยวขอลงควันดูแป๊บนึงครับ ว่าเป็นแบบไหนแต่รังใหญ่มากเลย น้ำหวานยังไม่เต็มเลยครับทุกคน นี่ครับ หัวน้ำหวานยังสร้างไม่ไม่สุดเลยโอเค รังนี้ไม่เอาครับไปกันต่อครับ เจออีกแล้วครับทุกคนรังที่เจ็ดแต่ว่าหัวน้ำหวานมีนิดเดียวเองครับ เขายังไม่ได้ใส่น้ำหวานด้วยยังไงเนี่ยมันหนาวด้วยเนาะ น้ำหวานถ้าไม่มีเราไม่เอาดีกว่าครับ ปล่อยให้เขา หาน้ำหวานใส่ดีกว่าทุกคน มาคราวหน้าขอให้เต็มๆนะฮะ โอเครังที่เจ็ดไปไปต่อครับ โอเครังที่แปดครับ มาดูว่าหัวน้ำหวานจะเป็นยังไงครับ รังสวยใช้ได้ ครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับอย่าลืม ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะเดี๋ยวขอลงควันแป๊บนึง น้ำหวานเต็มเอียดเลยทุกคน โอเค ขอตัดแป๊บนึงครับ อู้นี่ครับทุกคน อู้เต็มเลยอู้ อู้ สุดยอดครับ อู้ นานๆจะได้แบบนี้ โอ้ สุดยอดสุดยอด ไปไปต่อครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วทุกคนวันนี้ก็จะเจอประมาณ สิบรังบวกนิดๆนะครับแต่ว่า บางรังผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเขายังกำลังทำรังอยู่นะครับรังเล็กรังใหญ่ รังร้างเนี่ยผมก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ได้มาประมาณ สี่ห้ารังมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ถือว่าโอเคหัวน้ำก็ ถือว่าดีในระดับหนึ่งดีมากเลยบางรังนี่คือแบบ ต้องยกนิ้วให้เลยครับก็ คลิปหน้าผมจะไปหาที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ